เงียบเป็นสากกะเบือเลย ไม่รู้มีไว้ทำไมวุฒินะ กินเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทสองร้อยห้าสิบคนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ ค่าใช้จ่ายสวัสดิการต่างๆอีกนะ มันไม่มีเลยจะดีกว่านะครับ
ไปเลือกคนมาสี่ร้อยคน แล้วสี่ร้อยคนเสนอให้คอสช คอสชหยิบมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บวกกับตำแหน่งเป็นสองร้อยบวกกับอีกห้าสิบรวมแล้วสวจะมีสองร้อยห้าสิบคน ผมเป็นคน เขียนในรัฐธรรมนูญ
แล้วจำได้ไหมครับว่าผมได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ เกินสองร้อยห้าสิบนะ อืมก็มากกว่าฝ่ายค้านนะแล้วไม่ได้ใช้คะแนนเสียงของสวมันเลย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ไม่ได้ใช้คะแนนเสียงของสวมันเลย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ไม่ได้ใช้คะแนนเสียงของสวมันเลย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอ
ไม่ได้ใช้
พลเอกประยุทธ์
ไม่ได้ใช้
พลเอกประยุทธ์
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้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 
และมีคนโหวตเห็นด้วยสิบห้าล้านเสียงตบมือให้
พูดอะไรที่มันอันตรายขนาดนี้